รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คือ ผมมองปัญหาว่าในสังคมเรา มันบริโภคเยอะ เกินความจำเป็นในทุกเรื่องในแง่ปัจจัย4หรือว่าในแง่ที่เหนือจากปัจจัย4ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ปัญหามันเกิดจากการที่เรา บริโภคมากเกินไป จน ธรรมชาติมัน ชดเชยให้ไม่ทัน หรือว่ามันไม่พอสำหรับทุกๆคนอาจารย์ผมคิดว่านั่นน่ะมันเป็นเหตุทำให้เกิดปัญหา
สวัสดีครับ คุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ในแต่ละสัปดาห์รายการของคนเปลี่ยนโลก ได้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักบุคคลเปลี่ยนโลกมากมาย ที่ได้ใช้องค์ความรู้ในด้านต่างๆ มาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาที่ตนเองเผชิญอยู่ อย่างเช่น เรื่องที่ดินทำกิน เรื่องน้ำ เรื่องการทำการเกษตร ซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นในแต่ละตอนนั้นก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า แม้ในปัจจุบันประชาชนชาวไทยจะต้องเผชิญกับปัญหาใดๆก็ตาม สิ่งที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามปัญหาไปได้อย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ การพึ่งพาตนเองครับ และในวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมารู้จักคนเปลี่ยนโลกอีกหนึ่งคนครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีวิธีคิดและมีวิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้ได้อย่างน่าสนใจ อย่ามัวเสียเวลาเลยครับ ไปรู้จักเขากันเลย
ชื่อจุลพร นันทพานิชนะครับ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์พิเศษ ที่คณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ เป็นสถาปนิกวิชาชีพ ผมจบมัธยมที่โรงเรียนเตรียมอุดม แล้วก็จบปริญญาตรีที่คณะสถาปัตย์จุฬา ทางเหนือก็มาคุมงานก่อสร้างที่จังหวัดลำพูนจนมาทำงานออกแบบที่เกี่ยวกับท้องถิ่นนะครับ แล้วก็มาเป็นอาจารย์พิเศษ แล้วก็จนถึงปัจจุบันครับ
และนี่ก็คืออาจารย์จุลพร นันทพานิชสถาปนิกที่มีแนวความคิดในการใช้ชีวิตอย่างเข้าใจธรรมชาติ โดยใช้หลักการพึ่งพาตนเองมาใช้จัดการปัญหาต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันอาจารย์จุลพรได้ทิ้งความวุ่นวายในเมืองหลวงมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนครับโฮโหเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักอาจารย์เพิ่มเติมกันต่อเลยดีกว่าครับ
ผมเกิดที่กรุงเทพแต่ว่าครอบครัวผมเนี่ยมีพื้นเพอยู่ที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี คือมีกิจการเอามะพร้าวจาก เกาะสมุยมาขายที่กรุงเทพนะฮะเป็นวัยเด็กเราก็ต้องเดินทางกรุงเทพเกาะสมุย คือต้องโตสองที่นะฮะ การเดินทางจากกรุงเทพเกาะสมุยเนี่ยต้องนั่งเรือสินค้าใช้เวลาประมาณ 3-4 วัน กว่าจะถึงนะฮะถ้าวันไหน มีพายุก็5 วันอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ ผมก็เลยเห็นสภาพแวดล้อมสองที่ที่มันเปรียบเทียบกัน กรุงเทพผมอยู่ที่ตลาดเจริญพาดฝั่งธน นะฮะ ส่วนที่เกาะสมุยก็อยู่ตำบลหน้าทอนอำเภอเกาะสมุยทำให้เห็นว่าธรรมชาติสมุยที่ผมพูดถึงเนี่ยมันยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะ ผมก็เลยซึมซับบรรยากาศธรรมชาติได้มากในวัยเด็กนะฮะ
โอ้โห ไปไปมาๆกรุงเทพสมุยบ่อยๆแบบเนี้ยอาจารย์ชอบที่ไหนมากกว่ากันครับ
มันเริ่มมาเห็นชัดตอน ผมเป็นวัยรุ่นละผมเรียนมหาวิทยาลัยปี2คือช่วงนั้นเนี่ยพ่อผมต้องกลับไปอยู่ที่เกาะสมุยเพราะว่าไม่สบายช่วงนั้นน่ะ ผมเดินทางไปเกาะสมุยบ่อยมาก คือเล็กๆเราก็เห็นแต่เล็กๆเรายังไม่ได้เห็น ความต่างมากแต่ช่วงนั้นช่วงเป็นวัยรุ่นเราเห็นความต่างระหว่างกรุงเทพกับเกาะสมุย ชัดเจนแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า กรุงเทพเนี่ยมันดัดแปลงสภาพแวดล้อมห่างไกลจากธรรมชาติขึ้นไปจน เริ่มไม่มีความสุขกับชีวิตในกรุงเทพ ในตอนนั้นนะครับตอนนี้ประมาณ18ปี
โอ้โห แค่อายุ 18 ก็ได้ค้นพบว่าการอยู่กรุงเทพอาจจะไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แล้วหลังจากนั้นส่งผลกับชีวิตของอาจารย์ยังไงบ้างครับ
ส่งผลครับ <laughs> เพราะว่า ผมคิดว่า ผมไม่อยากเรียนไม่อยากทำการบ้านที่เกี่ยวกับการออกแบบตึกใหญ่ๆ <laughs> หรือว่าคอมเพล็กซ์ใหญ่ๆโรงแรมผมไม่อยากจะทำเลยผมคิดว่า เราไม่ชอบ ที่จะให้บ้านเมืองมีตึกใหญ่ๆเราก็เลย <laughs> ไม่อยาก ทำการบ้านที่เป็นโจทย์แบบนั้นนะฮะ ส่งผลอย่างมากทำให้การเรียนในปีปลายๆผมเรียนไม่ค่อยดี ก็ ไม่ได้แก้ปัญหาก็ทู่ซี้ไปฮะ เอาจนเรียนจบนะฮะก็ด้วยความเมตตาของท่านอาจารย์ที่ท่าน ดูแลผมอยู่อะฮะก็จบ การศึกษาในปี 2530 จบมาก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเป็นสถาปนิกคุมงานก่อสร้างอยู่ 2 ปี แล้วก็มาทำโมเดลอาคารอีก 2 ปี ก่อนจะขึ้นมาอยู่ทางเหนือฮะ
แหมชีวิตโชคโชนไม่เบาเลยนะครับเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วอาจารย์จุลพรทำไมถึงมาสนใจเป็นอาจารย์พิเศษล่ะครับเนี่ย
อยากเป็นอาจารย์เนี่ยอยากเพราะว่า ผมคิดว่า ไอ้ความตกผลึกในชีวิตเนี่ยมันทำให้ อย่างน้อยก็เป็นการชี้นำคนรุ่นหลังได้วิธีหนึ่งการเป็นอาจารย์เนี่ยก็เป็นวิธีที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอีกรุ่นหนึ่งได้อย่างง่ายที่สุดเลยเพราะมันมีกระบวนการจัดการทางการศึกษาอยู่ ผมสอนการออกแบบที่มันเกี่ยวสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมสังคมวัฒนธรรมนิเวศวิทยาสอนวิชาปฏิบัติการออกแบบในปี 3 กับปี 5 ผมมาจบแค่ปริญญาตรีผมไม่ได้เรียนโทนะฮะแต่ว่าผมมีผลงานวิชาชีพเนี่ยแล้วก็ผลงานวิชาชีพที่เป็นเฉพาะทางเนี่ยมหาลัยเขาก็เทียบให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องก็เลยได้เข้ามาเป็นอาจารย์ที่นี่
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของอาจารย์จุลพรกำลังสนุกเลยนะครับแต่ในช่วงหน้าเราจะมาดูว่าการทำงานของผู้ชายคนนี้มีความน่าสนใจอย่างไรซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าแนวคิดและวิธีการทำงานของเขาไม่ธรรมดาแน่นอนครับ <laughs> ตอนนี้ไปพักสักครู่ครับ
ก็อย่างน้อยเราก็ทำเป็นต้นแบบให้เห็นว่าไม่ควรบริโภคเยอะ เนี่ยอยู่อย่างนี้ก็ มีชีวิตได้แล้วบ้านอาจารย์ก็ 200,000 กว่าบาทก็อยู่ได้แล้ว แล้วก็อยู่ได้ดีกว่าด้วยจริงๆถ้าจะตอบในทางวิชาการทางสถาปัตย์ทางเรื่องสุขภาพเนี่ยอย่างน้อยเราเริ่มที่ตัวเราเองเราก็ ดีกว่าที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาเราไม่ได้ขยับทำอะไรเลย
สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 10 เดือนจากธนาคารออมสินโทร 1115 กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงที่2แล้วนะครับในช่วงที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับอาจารย์จุลพรไปแล้วซึ่งสิ่งที่ทำให้เราสนใจในตัวของอาจารย์ก็คือกระบวนการคิดและการปฏิบัติตัวต่างๆของอาจารย์นั่นเองครับเพราะภาพที่เรานึกถึงสถาปนิกก็คงจะเป็นภาพของคนที่เนียบเท่ออกแบบตึกสูงใหญ่หรือใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่แต่อาจไม่ใช่กับสถาปนิกท่านนี้นะครับ
คือ ผมมองปัญหาว่าในสังคมเรา มันบริโภคเยอะ เกินความจำเป็นนะในทุกเรื่องเนี่ยในแง่ปัจจัย4หรือว่าในแง่ที่เหนือจากปัจจัย4ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ปัญหามันเกิดจากการที่เรา บริโภคมากเกินไป จน ธรรมชาติมัน ชดเชยให้ไม่ทัน หรือว่ามันไม่พอสำหรับทุกๆคนอาจารย์ผมคิดว่านั่นน่ะมันเป็นเหตุทำให้เกิดปัญหา คือถ้าเราบริโภคแต่พอดีเนี่ยผมคิดว่าทรัพยากร มันจะได้ทั่วถึงทุกๆคนแต่ทุกวันนี้กลุ่มหนึ่งบริโภคเยอะ เยอะจน มันเกิดความเหลื่อมล้ำครับ
โอ้โห ดูเป็นปัญหาที่ใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย แล้วแบบนี้อาจารย์มีวิธีแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับ
ก็อย่างน้อยเราก็ทำเป็นต้นแบบให้เห็นว่าไม่ควรบริโภคเยอะ เนี่ยอยู่อย่างนี้ก็ มีชีวิตได้แล้วบ้านอาจารย์ก็ 200,000 กว่าบาทก็อยู่ได้แล้ว แล้วก็อยู่ได้ดีกว่าด้วยจริงๆถ้าจะตอบในทางวิชาการทางสถาปัตย์ทางเรื่องสุขภาพเนี่ยอย่างน้อยเราเริ่มที่ตัวเราเองเราก็ ดีกว่าที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาเราไม่ได้ขยับทำอะไรเลย คืออาจารย์จะต้อง เริ่มมาที่ตัวเราเองก่อนเราเห็นปัญหาเราคิดว่าปัญหานี้จะถูกแก้ด้วยวิธีนี้ เราก็ต้องทำมันก่อนไม่ใช่ไปเรียกร้องให้คนอื่นทำโดยที่เรายังไม่ได้ทำ
และด้วยมุมมองที่เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งปัญหานั้นก็ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆ ตามมาเป็นลูกโซ่ครับ จึงทำให้อาจารย์จุลพรในฐานะของสถาปนิก ตัดสินใจเปิดสำนักงานที่ดำเนินการภายใต้แนวคิดที่จะทำให้เราสามารถเข้าใจธรรมชาติ และอยู่ร่วมกับธรรมชาติให้มากที่สุดครับ
ที่ออฟฟิศก็คือ บริษัทป่าเหนือสตูดิโอเนี่ยคือเป็นสำนักงานสถาปนิกที่บริการวิชาชีพนะฮะ งานของเราเนี่ยทำตั้งแต่ งานออกแบบวางผังปลูกป่าไปจนถึงทำบ้านพักอาศัยจนถึง การบูรณะ อาคารเก่า นะฮะ หรือว่าบางกรณีเราเคยทำจัด นิทรรศการเฉพาะเรื่องที่เราสนใจด้วย
แล้วบุคลากรในองค์กรมาจากไหนครับเนี่ย
บุคลากรก็มาจากลูกศิษย์ที่เรียนมาด้วยกันแล้วก็ มีความ เห็นสอดคล้องกันเขาก็มาช่วยทำงานจริง มีพนักงานก็คือ6คน ครับแต่จริงๆบริษัทเนี่ยเป็นหุ้นคือผมหุ้นกับลูกศิษย์ จริงๆเปิดสำนักงานผมคิดว่า เราสร้างพื้นที่ให้ลูกศิษย์ได้ทำงานในสิ่งที่เราเห็นว่าเราอยากทำ คือผมในฐานะอาจารย์ก็ต้องเป็นตัว บุกเบิกให้เขาในการสร้างพื้นที่งานนี้ขึ้นมาครับ
และผลงานที่โดดเด่นที่อาจารย์จุลพรและทีมงานได้สร้างสรรค์ขึ้นมานั้น นั่นก็คือสวนเย็นนั่นเองครับ แต่สวนเย็นเนี่ยมันคืออะไรครับอาจารย์
สวนเย็นก็เป็นงานออกแบบวางผังเพื่อปลูกป่าเลยคือโจทย์ที่เจ้าของเขาให้คือเป็นป่าแบบ ปลูกเลยไม่ใช้ประโยชน์เลยอย่างเงี้ยให้เป็นป่านิเวศนะฮะ ผมก็ใช้หลักการการวางผังการจัดสรรพื้นที่แล้วก็ความเข้าใจเรื่องพืชพันธุ์ท้องถิ่นแล้วค่อยจัดสรรมันลงไป ในสวนนะขณะเดียวกันก็มองเรื่องความงามในเชิงภูมิสถาปัตยกรรมด้วยจากสวนที่มีความหลากหลายกลายเป็น ป่าที่มันมีสภาพนิเวศแบบท้องถิ่นแบบดั้งเดิมอย่างเงี้ยฮะ จนปัจจุบันสวนเย็นมีพื้นที่กว่า200ไร่แล้วฮะแล้วก็ ปลูกต้นไม้ไปมากกว่า 60,000 ต้นประมาณ250ชนิดที่เป็นพันไม้ท้องถิ่นในป่าเบญจพรรณริมแม่น้ำปิงนะฮะ วันที่11ตุลาปีที่แล้วเนี่ยเรา พบลูกเสือปลา มาออกลูกในสวนเย็นเลยนั่น การที่มีสัตว์ผู้ล่าขนาดเล็กมาอยู่ในสวนนี่แสดงว่าสวนมันมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกสัก2ปีก็น่าจะมีการจัดการเปิดให้คนเข้าไปดู เพื่อการเรียนรู้และการศึกษาได้ครับ
โอ้โหทำสวนถึงขั้นมีลูกเสือมาอยู่เลยนะครับเนี่ยแสดงว่าอาจารย์จุลพรและทีมงานได้คิดค้นออกแบบและสร้างสรรค์สวนเย็นให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นธรรมชาติและสามารถเรียนรู้ระบบนิเวศได้อีกด้วยนะครับเนี่ยโอ้เยี่ยมจริงๆเลย
ในสวนเนี่ยมันมีไม้ยืนต้นที่มีความหลากหลายส่วนใหญ่เป็นไม้ป่าแต่ไม้ป่าพวกนี้เป็นอาหารหมด นี่ก็เป็นต้นมะเกียงมะเกียงแขกอันนี้มะค่าแต้ อันนี้พะยูงพวกนี้ฮะ มะค่าโมง พะยูงประดู่ป่าไม้ไผ่ทุกอย่าง มันเป็นอาหารได้กินยอดมันนะฮะ นี่ดูต้นขานางสิ มีเถาต้นคุยมาพันละแล้วก็ต้องตัด ออก ไม่จ้างเลยครับเพราะว่าใช้แรงงานตัวเองเป็นหลักเลยคือชอบถางสวนมาก ถางมือฮะ ก็เลยไม่ให้ใครทำ <laughs> ทำเองทำกับแฟนแฟนก็ช่วยบ้าง มันชอบตั้งแต่เล็กๆอ่ะเห็นชอบทำสวนเพราะตอนถางเนี่ย หนึ่งคือมันได้ผลงานสวนก็เรียบร้อยสองก็คือได้ออกกำลังกาย เราจะติดละเพราะมันเป็นการออกกำลังกายคือไม่ได้ถางสวนนี่ก็ หงุดหงิดละ เหมือนการถางสวนเป็นเลย ขาดไม่ได้
นอกจากการถ่ายทอดแนวความคิดผ่านวิธีการทำงานและผลงานต่างๆของอาจารย์จุลพรแล้ว อย่างที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้ในตอนต้นรายการว่าอาจารย์จุลพรเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เดี๋ยวเราตามอาจารย์ไปดูอีกบทบาทของอาจารย์กันดีกว่านะครับ
ผมเป็นอาจารย์พิเศษประจำคณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ฮะผมสอนวิชาการออกแบบที่มันสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมชุมชนสังคมวัฒนธรรมระบบนิเวศครับก็คือการออกแบบที่มันสอดคล้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เป็นทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางชุมชนวัฒนธรรมครับให้มันกลมกลืนกันนะฮะเอาข้อดีของความเป็นท้องถิ่น การถ่ายทอดความคิดให้ลูกศิษย์เนี่ยก็เน้นให้ไปเจอสถานการณ์จริงๆแล้วก็อธิบายให้เกิดความเข้าใจเอาตัวเองไปอยู่ในประสบการณ์นั้นๆดูตามธรรมชาติของภาคเหนือชุมชน ที่มันยังมีภาวะที่เป็น ท้องถิ่นอยู่ที่ไม่มีปัจจัยภายนอกเข้าไปรบกวนไปดูแล้วไปทำความเข้าใจถอดความ กรณีที่นักศึกษาไปดูเนี่ยเขาจะจับประเด็นที่เขาไปเห็น ประเด็นที่เขาสนใจแล้วเขาเห็นเขากลับมาใช้กับงานออกแบบตัวเองเช่นบางคนทำตลาดชุมชนแต่อยู่ในเมืองเนี่ยเขาก็เอาภาวะตลาดที่ไปเห็นในชุมชนที่เป็นแบบพื้นฐานเนี่ย ข้อดีข้อที่เป็นมีเสน่ห์เอามาประยุกต์ใช้ หรือการใช้วัสดุธรรมชาติเช่นไม้ไผ่ไม้หรือที่เขาเห็นที่ ในชนบท ของภาคเหนือหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เขาก็มาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ปัจจุบัน
แหม กำลังเพลินนะครับคุณผู้ชมแต่เราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับคนเปลี่ยนโลกของเราต่อในช่วงหน้าครับ
อันนี้จะมาห้องที่ทำวิทยานิพนธ์ชั้นปีที่5ฮะเนี่ยเขากำลังต้องเร่งส่งสิ้นเทอมเนี่ยฮะ
โลกแวดล้อมทุกอย่างฮะคืออาจารย์สอนว่าสถาปัตยกรรมมันไม่ใช่แค่ตัวอาคารหรืออะไรแต่มันพูดถึงโลกแวดล้อมทั้งหมดของเราอย่างเงี้ยฮะ
King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ร่วมกับชมรมจักรยานจังหวัดระยอง และชมรมจักรยานบ้านเพ ขอเชิญร่วมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม PTTGC ปั่นจากภูเขาสู่ทะเลระยอง ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2558 ติดตามรายละเอียดและลงทะเบียนได้ที่ www.thaimtb.com กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นแล้วว่าคนเปลี่ยนโลกของเราในวันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะนอกจากจะทำงานด้านสถาปนิกที่มีแนวคิดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการสอนของเขาก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับจะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยครับ
อันนี้จะมาห้องที่ทำวิทยานิพนธ์ชั้นปีที่5ฮะเนี่ยเขากำลังต้องเร่งส่งสิ้นเทอมเนี่ยฮะเดี๋ยวเชิญครับ จ้าดีจัง ว่าเดี๋ยว เป็นไงบ้างเดี๋ยวขอดูรูปด้านหน่อยนะฮะ
ก็รูปด้านผมก็จะ
ว่าต้อง
export มาเป็นเส้นครับแล้วก็เอาเงามาซ้อนแล้วก็เอา material มาใส่
นี่สวยดีแล้วเพจปริ้นเมื่อไหร่วันพรุ่งนี้แล้วฮะ
พรุ่งนี้เย็นครับ ผมกิติธรแรมชื่นครับเรียนอยู่ชั้นปีที่5ครับคณะสถาปัตย์มช.ครับตอนนี้ก็ทำวิทยานิพนธ์สถาปัตยกรรมเกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์ชุมชนครับเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อการฟื้นฟูตลาดน้ำครับที่แถวดำเนินสะดวกคลองลัดพีครับวัสดุที่ใช้ก็จะเป็นวัสดุธรรมชาติครับไม้ที่นำมาใช้ในโครงการก็จะเป็นไม้ที่นำมาจากสวนมะพร้าวที่มีอยู่แล้วในชุมชนไงฮะทุกๆอย่างรอบตัวอาจารย์จะสอนหมดเช่นเรื่องของต้นไม้ เรื่องของธรรมชาติรอบตัวเรื่องของสภาวะ โลกแวดล้อมทุกอย่างฮะคืออาจารย์สอนว่าสถาปัตยกรรมมันไม่ใช่แค่ตัวอาคารหรืออะไรแต่มันพูดถึงโลกแวดล้อมทั้งหมดของเราอย่างเงี้ย
ทำงานกับอาจารย์ก็จะต้องมีการคิดแล้วก็วางแผนนิดนึงค่ะเพราะว่าอาจารย์งานค่อนข้างเยอะแล้วก็มีงานที่หลากหลายมากเนี่ยค่ะ วิธีการของอาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นการทำให้ดูค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังค่ะแล้วก็ พาให้เราไปเห็นตัวอย่างนั้นจริงๆเลยค่ะพาไปเดินในที่ดินเล่าให้ฟังอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราเข้าใจโดยการ เห็นตัวอย่างที่จริงๆค่ะ พอได้ทำงานกับอาจารย์มากขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้ แนวความคิดของเรามันชัดเจนขึ้นปรับเปลี่ยนหรือว่าผสานแนวความคิดต่างๆกับอาจารย์ได้ทำให้ส่งเสริมให้เรา มีความคิดและก็ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
พอมาอยู่กับอาจารย์ความคิดเรื่องไม้เรื่องวัสดุธรรมชาติที่แบบแทรกเข้ามาอย่างเงี้ยครับตอนแรกเราจะคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มีทั่วไปไม่น่าจะเอามาใช้อย่างเงี้ยเพราะมันมีอยู่แล้วก็เราก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่พอเรามาเรียนรู้ก็คิดว่ามันก็ช่วยเราเรื่องแบบ การประหยัดเรื่องแบบ ปรับเปลี่ยนว่ามันเป็นการที่แบบหยิบของใช้ที่สามารถเกิดขึ้นใหม่หรือว่าทดแทนได้อย่างเงี้ยก็เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบมองวัสดุธรรมชาติที่เอามาเสริมเรื่องที่อยู่อาศัยเรา ด้วยอย่างเงี้ยฮะมากกว่าเมื่อก่อนที่เราจะเอาของใหม่ๆมาทำอย่างเงี้ยครับ
ในฐานะของสถาปนิกและอาจารย์สอนคนเปลี่ยนโลกของเราคนนี้ ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ไปสู่ผู้คนมากมายครับ สิ่งที่อาจารย์จุลพรทำก็คือ การเป็นตัวอย่างที่ดีและใช้ความรู้ความสามารถที่มี เปลี่ยนให้สังคมและสิ่งแวดล้อมดีขึ้น ผ่านการใช้ชีวิตในแต่ละวันของตนเองครับ
นี่ก็กำลังจะทำตุ๊กตาให้ลูก คือ เวลาผมจะเล่านิทานแล้วก็ ก่อนเขานอนแล้วก็ในนิทานนี่ก็มีตัวละครอะไรบางอย่างแล้วเขาก็จะสั่งให้ทำตัวละครนั้น อะไรเงี้ยให้เป็นไม้แล้วก็ ไปเก็บไม้อย่างนี้มา เห็นเป็นไม้เน่าๆกับพื้นเนี่ย แต่ช่วงเวลาแป๊บเดียวมันจะกลายเป็นตัวตุ๊กตาได้ คนเรา น่าจะเปลี่ยนโลกได้ ถ้ามีความ รู้ตัวทั่วพร้อม แล้วก็ความคิดของคนนั้นๆมันถูกขยายผลไปในมุมมองกว้าง ผมเชื่อว่าเปลี่ยนได้แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าผมจะไปเปลี่ยนโลกความคิดผมมันมาจากการที่เรามองเห็นปัญหา แล้วเราเริ่มแก้ปัญหาจากสถานการณ์ตัวเราเอง ถึงแม้เป็นกำลังเล็กๆแต่อย่างน้อยมันก็ได้ทำในสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นปัญหาแล้ว ดีกว่าปล่อยให้มันผ่านไปเพราะฉะนั้นพอวิธีคิดแบบนี้ผมก็ไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องคาดหวังว่าผมจะไปเปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันมาจากการผมเห็นปัญหา ผมก็พยายามแก้ปัญหาในสิ่งที่ผมทำได้เลยต้นไม้มันน้อยผมก็ไปทำงานปลูกต้นไม้ ทำได้เลยเอาต้นยางมาเพาะตรงไหนว่างก็ไปปลูก มลภาวะในเมืองมันเยอะผมก็ขี่จักรยาน มลภาวะในมหาวิทยาลัยมันเยอะ ก็ขี่จักรยานมาสอนคือทำได้เลยทำด้วยตัวเองเลยไม่ต้องรอโครงสร้างอะไร เนี่ยคือเป็นวิธีคิดของผมคือเราเห็นว่าเป็นปัญหาเราก็ ทำในสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นการแก้ปัญหาในระดับตัวเราเอง แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ย มันจะถูกขยายผลไปสู่ภาวะการเปลี่ยนแปลงได้แต่ในสำหรับตัวเองเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องไปเปลี่ยนโลกได้เพราะว่าถ้าไปคาดหวังมันก็จะเกิดทุกข์ แต่อย่างน้อยเราได้ทำในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ
ในสัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้วิธีการคิดและแนวทางในการใช้ชีวิตจากอาจารย์จุลพรไปมากมายเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่อาจารย์กำลังบอกเราก็คือ สิ่งที่จะช่วยให้เราออกจากปัญหาไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามในชีวิต หรือเปลี่ยนแปลงโลกใบเก่าให้ดีกว่าเดิมได้อย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพก็คือ การยึดหลักการพึ่งพาตนเอง อย่างที่อาจารย์จุลพรได้ทำให้เราเห็นผ่านผลงานและการสอน ติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกเหล่านี้ได้ ในรายการคนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 20:20 น.ทางททบ 5 นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทุกวันนี้ผมขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีพลังงานก็ผมก็คงไม่มีวันนี้เหมือนกันไม่รู้ว่าอนาคตและชีวิตของครอบครัวธุรกิจของผมจะอยู่ได้ไหม